สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะในช่องของ Archita Station ค่ะ ซึ่งเห็นชิปากแดงขนาดนี้นะคะแน่นอนว่าจะมาทำ how to กันให้ดูค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะว่าสำหรับที่ผ่านมาเนี่ยชิแบบมีการทำ how to เยอะมากๆ แต่ว่าไม่ค่อยจะทาปากสีแดงสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าคราวนี้นะคะกลับกันค่ะ เราจะมาทาปากสีแซ่บๆแบบนี้นะคะกับการแต่งหน้าโทนธรรมดา ให้มันดูสวยให้มันดูปังได้ ซึ่ง how to นี้บอกเลยว่าไม่ยากตามไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะสาวๆแล้วก็มาเจอกับชิกันที่หน้าสดแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งตอนนี้นี่คือแบบว่าหน้าแบบพังมากนะจะเห็นเลยว่าชิมีสิวสองจุดนะคะก็คือสิวตรงนี้ที่มันแบบเริ่มยุบไปแล้วเหลือแต่รอยดำนะคะ แล้วก็ตรงนี้เพิ่งเป็นสิวอักเสบเมื่อคืนนี้เลยนะคะ แล้วชิก็เพิ่งแกะด้วยแล้วก็ใต้ตาคล้ำมากๆเลยนะคะเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยมีการดราม่าด้วยนะก็ลำดับการลงสกินแคร์นะคะก็คือลงโทนเนอร์ก่อนนะคะแล้วก็ Essence Emulsion Serum นะคะสกินแคร์ที่ชิกลับมาใช้จากที่เคยใช้มาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะคะแล้วก็กลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งก็คือสกินแคร์ของ line Yehwadam จาก The Face Shop นะคะตอบโจทย์สำหรับสาวที่แบบมีผิวแพ้ง่ายผิวบอบบางอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งอย่างแรกเลยก็จะลงเป็นโทนเนอร์นะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครคิดว่าเฮ้ยไม่รู้จริงๆว่าต้องลงอะไรก่อนนะ แนะนำให้ดูอะไรที่มันบางที่สุดไปจนถึงหนาที่สุดนะคะ ก็ตามนั้นแหละ คือทาไม่หนามากนะ แล้วตอนกลางคืนเนี่ยค่อยจัดเต็มกันอีกทีนะคะ ต่อไปนะคะก็จะลงเป็นเซรั่มตัวนี้เลยนะคะ เนื้อมันแบบสุดยอดมากชีชอบมากเลยนะคะ ให้การบำรุงผิวที่ดีมาก ต่อไปนะอย่างสุดท้ายเลยก็เป็น emulsion นะคะตัวนี้ ทาลงไป ห้าจุด หน้าดูแบบเป็นไง ผิวดูเป็นเกาหลีวะว่าถึงแม้ว่าเราจะมีสภาพผิวที่ดูไม่สวยงามแบบนี้นะคะแต่ว่าชีจะพยายามทำผิวให้ดูแบบดูมีสุขภาพดี ไม่ให้มันดูหนามดูโบ๊ะจนเกินไปนะคะชีจะเลือกใช้เป็น cushion เพราะว่าอยากให้ผิวมันดูเป็นธรรมชาติ แต่ว่าให้การปกปิดที่ดีนะคะ ซึ่งวันนี้ cushion ที่ชีใช้นี่ก็จะเป็นของ The Face Shop เหมือนกันในรุ่น Miracle Finish มันออกมาพร้อมๆกับลายของ Yehwadam อันนี้ คือมันออกที่เกาหลีก่อนเนี่ยแล้วตอนนี้เนี่ยที่ไทยก็ออกมาแล้วเรียบร้อย เอาจริงๆคือชีตื่นเต้นมากนะ ถึงแม้ว่าชีจะได้มีโอกาสไปงานเปิดตัวที่เกาหลี แต่ว่าชีไม่เคยทดลองใช้บนหน้าแบบจริงๆเลยค่ะทุกคน เพราะดีใจมากมายเลยนะคะที่เขาเข้าไทยสักทีเนาะ ชีใช้เป็นรุ่น Cc Intense Cover Cushion นะคะ คือเขาจะมีด้วยกัน หก สูตร มีลายมิกกี้เมาส์ มีลายดิสนีย์บ้าง หรือว่ารุ่นแรกที่ชีใช้นี่ก็คือแบบเป็นแฟนคลับขับตัวยงของ cushion The Face Shop เลยก็ว่าได้นะคะ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีด้วยกัน สอง สีด้วยกันนะคะก็คือ วี สองศูนย์หนึ่ง แล้วก็ วี สองศูนย์สาม ค่ะ แต่ว่าสีที่ชีใช้เนี่ยก็จะเป็น วี สองศูนย์สาม Natural Beige นะคะ แล้วก็มีกันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวกบวกบวกด้วยนะคะ ก็ตอนตอนนี้ชีก็เริ่มทาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวชีจะทาให้ดูครึ่งหน้าก่อนนะ เพื่อนๆจะได้เห็นความแตกต่างเลยว่าแบบมันเป็นอย่างไร นี่นะคะก็ทาไปแล้วครึ่งหน้า แล้วดูสิวตรงนี้นะ เนียนกริบมากเลยนะคะ อ่ะดูสิวตรงนี้อีกจุดหนึ่ง เห็นเลยว่าผิวที่ได้เนี่ยคือแบบดูกระจ่างใสขึ้นทันทีเลยนะคะ แล้วก็มันสามารถปกปิดจุดด่างดำหรือว่ารอยสิวได้ดีมาก แต่ว่ามันจะให้ผิวที่ดูฉ่ำ glow เป็นสาวเกาหลีอยู่นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาแบบว่ามีสารสกัดจากพืชแล้วก็ดอกไม้จากเจ็ดชนิดจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะ คือแบบไม่ได้กลิ่นแรงอะไรทาแล้วรู้สึกแบบสดชื่นดีนะคะ แล้วก็สิ่งที่ชีรู้สึกได้จากการใช้ cushion ตัวนี้เลยก็คือทาลงไปแล้วแบบมันเบาสบายผิวหน้า คือมันไม่ทำให้รู้สึกแบบหนักหน้าจนเกินไปด้วยมันจะแบบเป็น feel แบบอ่อนนุ่มไม่หนาอะไรที่อยากเน้นให้มันแบบสว่างขึ้นนิดนึงนะคะ ซึ่งวันนี้คอนซีลเลอร์ที่ชีใช้เนี่ยก็จะเป็นของ The Face Shop อีกเช่นเดียวกันเนี่ยตัวนี้เป็น Concealer Dual Veil นะคะ เน้นย้ำลงไปนะคะ ช่วงบริเวณใต้ตา แล้วก็ค่อยๆใช้นิ้วเกลี่ยได้เลยนะคะ ชีก็เลยจะมา bronzer หน้ากันนิดนึงนะ วันนี้เลือกใช้เป็นของ Soleil Tan de Chanel นะคะ ตัวนี้ไม่ได้หยิบมาใช้นานแล้ว แต่ว่ามันจะให้การ contour ที่ดูเป็นธรรมชาติ ไม่ได้แบบเยอะจนเกินไปนะคะก็เลยจะใช้ตัวนี้เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ในส่วนพวกกรอบหน้านะคะชีจะใช้แปรงในการช่วยนิดนึงเนาะ มันจะได้เร็วๆนะคะ ไม่ต้องไฮไลท์เลยนะคะ เพราะว่าหน้าดูมีความฉ่ำมาก ชอบมากเลยนะคะ เราจะมาเซตกันด้วยแป้งฝุ่นเลยค่ะ ซึ่งวันนี้ก็ใช้เป็นของ Chanel คือถ้าเกิดว่าใครมีแป้งฝุ่นของอะไร จะเซตด้วยของอะไรก็ได้นะคะแล้วแต่เลย แต่ว่าวันนี้เนี่ยชีอยากเล่นโทนสีตาให้มันดูเป็นโทนสีแบบติดม่วงนิดๆนะคะให้มันดูสนุกสนานมากขึ้นเนาะ อย่างแรกเนี่ยจะลงเป็นตัวนี้ก่อนเลยนะคะเป็น Velvet Shadow Stick นะคะของ Nars นะคะตัวนี้เป็นโทนสีออกแบบชมพูนิดๆนะคะทาลงไปทั่วเปลือกตาก่อนเลยค่ะ จากนั้นก็ใช้มือเกลี่ยนิดนึงนะคะ ที่ใช้เป็น palette ของ Too Faced เนี่ยตัวนี้เป็น Natural Love ซึ่งแบบพอชีสวอชสีตัวนี้แล้วคือแบบชอบมาก เพราะว่าสีมันชัดมากเลยนะคะ อย่างแรกเนี่ยคิดว่าจะลงเป็นสีนี้ก่อนนะคะมันเป็นแบบสีออกแบบชมพูทองๆนะคะ ชี้ว่ามันดูน่ารักดูซุกซนดี สีเปลือกตาประมาณสีชมพูทองประมาณนี้เลยนะ จากนั้นเนี่ยชีขอใช้เป็น palette ของ Too Faced Sweet Peach นะคะ ยังคงเป็น Too Faced อยู่นะ แต่ว่าจะใช้เป็นสีม่วงนะคะ ให้มันแบบมีความม่วงเยอะๆเลยนะ สองอันนี้แตะสลับกันนะคะ ชีก็จะเจาะบล็อกไปประมาณนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ใช้สีน้ำตาลนะในการ blend เลยก็คือการใช้ lip liner เนี่ยมาเขียนขอบตาล่างตรงนี้นะคะ ให้มันดูแบบมีสีนิดนึงนะ ตัวนี้เป็นของ Elizabeth Arden นะคะ นี้นะคะ แล้วก็ต่อไปจะมาระเบิดหัวตาเลยนะคะ ซึ่งชีก็จะใช้เป็นดินสอตัวนี้นะคะจาก Nudestix นะคะนะคะ ก็ดัดขนตาได้เลยฮะ นี้เนี่ยจะใช้เป็นมาสคาร่าสีนะคะเพื่อเพิ่มความสนุกสนานมากขึ้นนะคะ ก็จะใช้เป็นของ RMK ตัวนี้เลย ที่ชีได้มาจากญี่ปุ่นนะคะเป็นสีแบบนี้เลย แซ่บมาก ขนตาล่างเนี่ยชีจะปัดด้วยมาสคาร่าสีดำธรรมดานะคะเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเกิดขนตาล่างปัดแบบสีเนี่ยมันจะทำให้ดูแบบตาดูเล็กๆเนี่ยแต่ว่าพอใช้สีดำแล้วตามันดูโตขึ้นนั่นเองค่ะ ก็วันนี้ใช้เป็นของ Lancome เหมือนเดิมเลยนะคะ เราจะมากรีด liner กันเลยนะคะวันนี้ใช้เป็นของ Shade ทู จาก Brushtoo นะคะ ว่าตอนนี้ในคิ้วโลนมากเลยนะคะวันนี้เนี่ยตัวที่ชีใช้นะคะก็จะเป็นของ Cute Press นะคะที่เขียนคิ้วแบบอย่างเงี้ยค่ะทุกคน <laughs> เป็นเหมือนแบบอายไลเนอร์แต่ก่อนไหม นี้เนี่ยชีจะเขียนคิ้วแบบตรงๆเลยนะคะจะได้ดูเป็นลุคสาวเกาหลีแต่ว่าตอนนี้เนี่ยสีผมของชีจะอ่อนมากๆเลยนะคะฉะนั้นขอปัดมาสคาร่าคิ้วนิดนึงนะคะวันนี้ใช้เป็นของ The Face Shop นะคะตัวนี้เป็น Designing browcara นะคะชีได้มาจากตอนไปเกาหลีเนี่ยแหละคือสีมันอ่อนมากเหมาะสำหรับคนทำสีผมมากนะคะจะเห็นเลยว่าสีมันแบบ อ่อนมากนั้นเราจะมา contour กรอบหน้ากันเลยนะคะซึ่งวันนี้ก็ใช้เป็นของ H แอนด์ เอ็ม นะคะตัวนี้คือแบบว่ามันดีมากในบริเวณปีกจมูกแล้วก็กรอบหน้าค่ะ ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าเฮ้ยมันดูเยอะจนเกินไปหรือเปล่าก็สามารถข้ามไปได้เลยนะคะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเรามีการ bronzer หน้าด้วยเนื้อครีมมาแล้วเนี่ยแต่ว่าชีจะทับอีกทีด้วยแบบฝุ่นเพราะว่ามันจะทำให้ติดทนมากขึ้นแล้วก็ชีเป็นคนที่ชอบ contour แน่นๆอยู่แล้วนะคะก็เลยจัดเต็มกันสักนิดนึงนะเอาจริงแล้วบางทีหน้าของเรามันโทรมไงก็เลยจำเป็นจะต้องแบบหาจุดอื่นมากลบจุดด้อยของเราด้วยนะคะแล้วก็กรอบหน้าไปเลย <laughs> วันนี้ที่ปัดแก้มนะคะชีใช้เป็น Single Blush นะคะจาก The Face Shop ซึ่งอันนี้แบบราคาจริงถูกแล้วก็ดีด้วยนะคะแล้วก็แพ็กเกจแบบพกพาง่ายแบบนี้นะคะสีออกแบบ แดงๆก่ำๆนะคะแล้วก็มีแบบไฮไลท์สีทองด้วยนิดนึงนะชีว่าสีมันดูแบบสวยดีนะคะชีจะปัดแก้มสูงนิดนึงนะคะ นี้ชีจะมาทาลิปให้มันดูแบบเกิดไปเลยนะคะก็เดี๋ยวจะมาเลือกสีกันเลยว่าเราจะทาเป็นสีอะไรนะคะลิปที่ชีใช้เนี่ยก็จะเป็นของ The Face Shop อีกเช่นเดียวกันนะคะตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่น Moisture Touch Lipstick นะคะของ The Face Shop ซึ่งเขาส่งมาให้ชีแบบ ครบทุกสีค่ะทุกคนกรีดร้องมากมายเลยนะคะเนื้อมันดีมากเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันจะให้สีที่ติดชัดแต่ว่าเนื้อมันจะออกเป็นแบบ moisture หน่อยๆสีนี้ก็สวยอะสีนี้เป็นสี บี อาร์ ศูนย์หนึ่ง ทาสีนี้ดีกว่า สีนี้เป็นเบอร์ บี อี ศูนย์ สาม นะคะก็จะได้สีออกแบบ ชมพูกุหลาบแบบนี้เลยนะคะสวยมากแล้วก็เข้ากับการแต่งหน้าในลุคนี้มากแต่ว่าชีอยากให้ลุคนี้มันดูแซ่บขึ้นนะคะก็อาจจะเล่นเป็นโทนสีที่มันดูสนุกสนานมากกว่านี้นะคะเดี๋ยวขอเปลี่ยนอีกสีนึงค่ะ ก็สุดท้ายแล้วเนี่ยเป็นสีที่ชีเลือกได้แล้วค่ะว่าชีจะทาสีนี้นะซึ่งสีนี้เนี่ยก็คือสี อาร์ ดี ศูนย์ ห้า เนี่ยจะเป็นโทนสีแดงที่แบบเป็นสีแดงเข้มๆไวๆแบบนี้เลยนะคะก็จะได้ลุคที่ดูแบบ เปรี้ยวๆประมาณนี้เลยค่ะ และแล้วก็จบกันไปแล้วเนี่ยสำหรับการทำ How to ปากสีแดงง่ายๆแบบนี้เลยนะคะซึ่งต้องบอกเลยว่าขั้นตอนการแต่งเนี่ยมันง่ายมากๆจริงๆนะคะซึ่งหลายๆคนเนี่ยสามารถแต่งตามกันได้เลยรวมไปถึงเมคอัพที่หลายๆคนมีเนี่ยสามารถหยิบมาแต่งตามกันในลุคนี้ได้เลยนะคะก็สุดท้ายนี้เนี่ยชีขอฝากอีกสองช่องของชีด้วยนะคะตอนนี้เนี่ยชีมี YouTube เพิ่มขึ้นมาอีกสองช่องแล้วก็คือช่อง Unbox with Archi นะคะจะเป็นเกี่ยวกับการแกะกล่องพัสดุต่างๆมากมายเลยที่ชีไม่รู้ว่าข้างในคืออะไรรวมไปถึงเพื่อนๆก็จะไม่รู้เหมือนกันนะคะมาแกะกล่องไปพร้อมกันเลยค่ะส่วนอีกช่องนึงนะคะก็คือช่อง Archita Lifestyle เป็นในเรื่องของการแต่งตัวต่างๆในสัปดาห์เนี่ยชีแต่งตัวยังไงบ้างก็อย่าลืมติดตามชมกันแล้วกันค่ะวันนี้นะคะในช่องของ Archita Station ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย